สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้กับป้าเกตกับมาอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้ป้าเกตจะมาผัดถั่วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ถั่วเด้อจ้าพี่น้องจ้าป้าเกตแช่ไว้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าแช่ไว้แล้วนะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนจะผัดนะจ้าพี่น้องเราต้องใส่เกลือจ้านี่คือเกลือนะจ๊ะใส่ไปเลยนะคะ พี่น้องจ๋าใส่ไปค่ะ1ช้อนค่ะ ก็คือเกาจ้ะ น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่ออะไรเหรอคะพี่น้องจ๋า ใส่ไปจ้ะสารเคมีมันเยอะนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ป้องกันได้นะคะพี่น้องจ๋านะคะ มันอาจจะมีเชื้อโรคอะไรติดมานะคะพยาธิพเยิดใบไม้ เราไม่สามารถจะเห็นได้เนาะพี่น้องเนาะก็แช่ไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อ้าวบัดนี้ก็มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋าป้าเกตสิแช่ไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป้าเกตก็จะมาเตรียมนะคะ เอาหมูใส่กระทะจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันใหม่อีกรอบหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ยพี่น้องจ๋าป้าเกตกวงอีกแล้วจ้า ป้าเกตสิมาผัดถั่วจ้าพี่น้องจ๋านี่เด้อค่ะหมูจ้าหมู3ชั้นนะคะ พี่น้องจ๋าป้าเกตลืมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป้าเกตก็ซื้อมา90 บาทนะจ้านะคะ หมู3ชั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มีเครื่องแกงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเครื่องแกงขีดหนึ่งค่ะ ขีดหนึ่งนะคะ เครื่องแกงจ้ะพี่น้องจ๋า ก็มีคือเก่านะคะแล้วผงนัวคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องจ๋าผงนัวนะคะ ใบมะกรูดกูดมะใบเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามะกรูดจ้ามะกรูดจ้ามะกรูดจ้าพี่น้องจ๋า น้ำมันพืชจ้ะพี่น้องจ๋าใส่ไปจักหน่อยนะคะ ก็มีเช่นเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าใส่ไปเยอะนะคะ ใส่ไปสักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ไปค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ พี่น้องจ๋าวันนี้จะมาเบิ่งเด้อจ้าเคล็ดลับของป้าเกตนะจ๊ะทำไงจะให้น้ำมันหมูมันออกมา ทำยังไงจะให้หมูน่ากินนะคะ โอ้ยโอ้ยเส้นลงแดงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าป้าเกตก็ใส่พริกนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าพริกแกงนะจ๊ะ ไปหมอมันไม่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าหมอมันไม่ได้นะจ๊ะ หมอแล้วมันก็จะลวกมือนะจ๊ะน้ำมันหมูปัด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 ผักแท้ โอ้ย แต่ย่านแท้เดี๋ยวป้าเกตไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวป้าเกตเสียโฉมจ้ะ เอาพริกเข้าไปผัดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอาพริกเข้าไปผัดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมผัดพริกนะจ๊ะ ขาดเสียไม่ได้ค่ะไม่ใช่น้ำล้างครกนะคะ น้ำล้างถ้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะพี่น้องจ๋าผัดพริกให้หอมค่ะ มันมีเคล็ดลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หมูสามชั้นยังไงโอ้ยลิ้นแข็งจ้ะว่าวไทยไม่ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดจังใสเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสิให้พริกหอมนะจ๊ะเอาไปผัดก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เคี่ยวหมูเรียบร้อยแล้วก็ผัดพริกจ้ะพี่น้องจ๋าลองดูเด้อจ้ะสูตรป้าเกตเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลองดูเด้อค่ะ ลองดูนะจ๊ะ อ้าว วันนี้ป้าเกตก็เคี่ยวก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เคี่ยวให้ได้ที่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผัดพริกจ้ะโอ้ยกวงอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าป๊าด เข่าแล้วก็จังซี่แหละจ้ะ ผัดพริกให้หอมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าผัดพริกให้หอมนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่มากนะจ๊ะผัดพริกค่ะ อ้าวต่อไป ใส่นี่จ้ะ ถั่วนะจ๊ะถั่วที่ป้าเกตนั่นแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะโอ้ยใหม่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋าใส่ไปเลยจ้ะ โอเคจ้าเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันเด้อจ้ะวันนี้ป้าเกตจะมาใส่น้ำล้างถ้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าใส่ไปค่ะ น้ำล้างถ้วยนะจ๊ะ ล้างถ้วยน้ำพริกนะจ๊ะไม่ใช่ล้างอย่างอื่นนะคะพี่น้องจ๋า ผงนัวจ้ะผงนัวใส่ไปไม่ต้องใส่มากนะจ๊ะ ช้อนเท่าขี้ตาแองจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้โหน้ำมันหมูกระเด็นเส้นสั้น พื้นบ้านป้าเกตหมดแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ยงานเข่าอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำตาลจ้ะชูก้านะคะใส่ไปจักหน่อยเดี๋ยวจ้ะผัดพริกถั่วมันต้องเอาให้ออกหวานๆหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาชิมกันใหม่นะคะพี่น้องจ๋าใส่ไม้ก็ได้เนาะ หยอดน้ำปลาไปเล็กน้อยก่อนนะจ๊ะ ไม่แน่ใจว่าน้ำพริกเจ้านี้มันจะเค็มหรือเปล่าจ้ะโอ้ยหมดเลยพื้นบ้านป้าเกต เบ้าแล้วก็ลืมพวงอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าป้าเกตผัดพริก ถั่วนะคะผัดพริกถั่วค่ะ ผัดพริกถั่วใส่หมูสามชั้นนะคะแซ่บจ้ะแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า รอยจากหู้เรา แซ่บค่ะค่ะพี่น้องจ๋า <coughs> โอ้ย ชิมจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋างานเข้าอีกแล้วค่ะ โอ้ยลูกซ้ายจมอีกแล้วเหรอจ๊ะพี่น้องจ๋า ทำไมแม่ถึงผัด ทำไมถึงแม่ถึงผัดเผ็ดจริงๆ เออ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 พี่น้องจ๋า เติมน้ำสักหน่อยก่อนเด้อจ้าผัดพริกถั่วอย่าให้มันแห้งมากนะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกจ้า แล้วอย่าลืมนะคะพี่น้องจ๋าเติมน้ำตาลไปอีกหน่อยจ้าเอ้ยไม่กอดลืมอีกแล้วนะน้ำปลาจ้า น้ำตาลอีกจักหน่อยเลยจ้าพี่น้องจ๋าผัดพริกถั่วให้ออกหวานนำนะจ๊ะ มันถึงจะอร่อยจ้า แต่ไม่ใช่หวานจนเป็นน้ำตาลเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป้าเกดกับพวงยังซี่แล้วจ้าพี่น้องจ๋า เอาได้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะใส่พริกนะจ๊ะ เสริมบารมีจ้ะ ต่อไปนี่ค่ะขูดมะใบมันมะกรูดมันเหนียวเหมือนเจ้าของมันเลยนะจ๊ะ ผัดจ้ะ เอามาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าป้าเกดกะสิผัดให้มันสลดนะคะ ผัดให้มันสุกจักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า <coughs> สู่ลังเทือหมูมันก็หยาบเนาะพี่น้องเนาะ พอป้าเกดหั่นอันใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พอป้าเกดหั่นชิ้นใหญ่จ้ะอุ้ยเนาะพี่น้องจ๋าผู้บางคนเพิ่นก็บอกว่า ทำไมป้าเกดไม่พูดภาคกลางมั่งละจ๊ะ ดิฉันจะได้ฟังรู้เรื่องมั่งจ้ะว่าสั่นเถาะโอ้ยป้าเกดก็ว่า สิเฮ็ดจังไสล่ะพี่น้องจ๋าเจ้าก็รู้อยู่ว่าข่อยมาจากไสเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าก็ว่าจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพูดภาคกลางมั่งพูด ถิ่นกำเนิดมั่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ย my god I love you โอเคโอเคค่ะ มาจัดจานกันต่อนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และแล้ว ผัดพริกถั่ว ใส่หมูสามชั้นของป้าเกดกระเซ็ตแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พร้อมเสิร์ฟจ้ะพร้อมด้วยไข่ดาวบานใดบานจ้ะบานๆจ้ะพี่น้องจ๋า ไข่ดาวแตกกระจายนะคะ พี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้าพี่น้องจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้ป้าเกดด้วยนะจ๊ะอ้อป้าเกดอย่า พี่น้องทั้งหลายพูดจาไม่รู้เรื่องอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องจ๋าผักเราต้องแช่นะจ๊ะป้าเกดก็ลืมจ้ะพี่น้องจ๋าลืมบอกตั้งแต่เริ่มใหม่ๆนะจ๊ะใส่เกลือลงไปนะจ๊ะแช่ผักก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะมีน้ำส้มก็ใส่น้ำส้มไปเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ แช่ไปแล้วก็มาล้างอีกน้ำหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านะปลอดภัย 50% 60% ก็ยังดีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อ้าวป้าเกดเว้าหลายกะปวงหลายเด้อจ้ะกับหน้ากับหลังนะจ๊ะเท่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าโอเคจ้า ป้าเกดก็ขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ Thank you very much จ้า Love you so much ค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ป้าเกดด้วยนะจ๊ะ